มันมองมาด้วยน้องหญิงดูดิ มันมองมา
เห็น มองมาหาเรา มันอาจจะอยากกินเราอ่ะ ไม่เอา
ไปเถอะไป
หยิบขึ้นมาโชว์ให้ป้าดูดิ ป้าคือไดโนเสาร์
อย่าโดนตก
เออ
จับไหม
จับได้นะไปเร็ว
ไม่เอาไม่จับไม่จับไม่
จับเธอ
ไปยืนดูนะ
น้ำเลยอ่ะ ฟ้าดำนะ
ทำไมอ่ะเหยียบน้ำไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
เนี่ยอยู่มันไม่ได้เหยียบน้ำ
ใคร
อีกตัวหนึ่งมาแล้ว
โอ้ยโดนกินแล้ว เนี่ย ตกใจหมด <laughs> มาเร็ว <laughs> ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวมานี่มานี่มานี่จับมือป้า ไม่ใช่จับมือป้า น้องหญิงนี่ไงจับกระดองปูป่ะ
ไม่อยากจับ
ทำไมอ่ะ น้องหญิง น่ารักดีอ่ะ ไม่เห็นว่าคืออะไรเห็นเป็นน้องหญิง
ทวีถึงก้อน ทวีถึงก้อน
หนึ่งสองสาม น็อกน็อก
โอเคเปิด
วิทย์ลุกขึ้นมา
อยากดูก่อน
ปลาเยอะไหมน้องหญิง ปลาเยอะไหม